สักหน่อยครับ หนึ่งคลิปฮะ บอกให้เจ้าของรถแม่งไปถ่ายเองมันก็ไม่ไปถ่าย โอ้โหแล้วคลัตช์มึงนี่โคตรดีอ่ะช่วงล่างมึงนี่โคตรปึกอ่ะ แม่ง นอกจากรับจูนรถแล้วนะฮะรับทำเทอร์โบแล้ว กูยังมีหน้าที่ต้องมา test รถให้มึงอีกอ่ะเนี่ย อ้าวหนึ่งคลิป Mazda สองไส้เดิมเซ็ตโบนะแจ่มจัดให้กล่อง DAtatec Standalone เร็วไหม อ้าวหมดไม้แล้ว หมดไม้แล้ว หมดไม้แล้วเลยแล้ว ร้อยเก้าสิบแล้ว เร็วครับคันนี้ผมบอกเลย ไส้เดิมเซ็ตโบ ของใหม่ทั้งชุดนะฮะ ไม่มีบิ้วไม่มีมือสองของใหม่แกะกล่องทุกชิ้น บูท ศูนย์จุดสี่ห้า ครับผม แล้วขอโทษนะฮะ แตะนี่มาเลยแตะเบาๆคือนึกออกไหมฮะ มันแรงอย่างเดียว ไม่พอ มันต้องใช้งานง่ายด้วยนะฮะ คือการที่ติดเทอร์โบเนี่ย มันได้ก็คือเรื่องของแรงบิด รถจะเป็นรถที่ขับง่ายทันทีมันจะเป็นรถเครื่องเล็กที่พลิ้วอ่ะพลิ้ว แต่ปุ๊บมา คือมันเรียกได้ตลอดนึกออกไหมฮะ มันเรียกความเร็วได้เร็ว นี่คือข้อดีของเทอร์โบครับ นะมันพลิ้ว โอ้โห โอ้โห จะบอกว่า ทุกอย่างมึงดีหมดฮะ กูทำให้มึงเนี่ยดีหมดทุกอย่างฮะ แต่ช่วงล่างมึงเนี่ย นะฮะ ทั้งแก๊งเลยแก๊งนี้ทั้งแก๊งเลยมึงทำช่วงล่างที่ไหนเนี่ย ไอ้เหี้ยจะบินน่ะ คือไอ้โช้คแข็งๆของมึงนี้มันไม่ได้ทำให้รถมันก่อนถนนขึ้นน่ะ มันทำให้รถมึงบินน่ะ โอ้โห โยนทีรถแม่งจะออกข้างทาง มันอะไร เสียเงินนำเทอร์โบแล้วนะจ๊ะ ก็หมดไปนะจ๊ะช่วยกรุณาเจียดเงินสักเล็กสักน้อยนะจ๊ะ มาทำช่วงล่างหน่อยนะจ๊ะ เบรกด้วยนะจ๊ะไอ้เบรกยังไม่เท่าไหร่อ่ะช่วงล่างมึงนี่สุดติ่งตลิ่งแมวมาก มึงเกาะกันไปไกลไปไผ่ซิตี้แดงเลยไปด้วยกันเลย พากันออกข้างทางไปเลย ตามนั้นนะขายให้แล้วนะ มารับรถได้เลย ซิตี้ไส้เดิมเซ็ตโบและแจ่มจัดให้กล่อง DAtatec Standalone นะพลิ้วๆ นะฮะถือว่าเป็น คันที่เอากูจูนให้แบบเนียนๆเลยอ่ะ ถือให้เป็นของขวัญวันเมียทิ้งแล้วกันนะฮะเจ้าของรถ Mazda สีเขียว นะฮะ เพราะว่าน้องมันกำลังอกหักนะ เมียทิ้งไปมีผัวใหม่เอ้ยเมียทิ้งไปมีแฟนใหม่ อย่าไปซีเรียสนะ คนใหม่เขาก็แค่หน้าตาดูดีกว่า ดูมีอนาคตกว่า อบอุ่นกว่า ใสกว่าผู้ใหญ่กว่า นิดหน่อยนะ อย่าไปคิดมากเฮ้ย เนาะ โถ่เอ้ย แค่ผู้หญิงคนเดียว ซัดรถดีกว่าสบายใจไม่เคยทำให้เราอกหักนะจ๊ะ จุมบุ๋ย สวัสดี ปรับปรุงช่วงล่างด่วนกูจะอ้วกแล้ว แม่งเอ้ยสุดยอด ตามนั้นบายบาย